ก็เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยในลีกของเกาหลีใต้ครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยสถานการณ์ทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนครับเมื่อเกาหลีคลั่งไคล้ในตัวของธนัชชาสุขสดมากๆดังพลุแตกแซงเมกาวตีจากการสำรวจล่าสุดมันเป็นไปได้ยังไงแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรครับจริงๆโมเมไปเล่นที่เกาหลีครั้งนี้แทบจะเป็นมานอกสายตาด้วยครับแต่ว่าเธอสามารถสร้างสถานการณ์ขึ้นมาให้กลายเป็นที่รู้จักในเกาหลีอย่างรวดเร็วได้ยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าและนำมาขยายให้ฟังครับพร้อมกับอัปเดตนะครับสถานการณ์ของอินโดที่ทำฉาวในลีกของเกาหลีใต้เนี่ยตอนนี้ไม่ได้กระทบแค่เรื่องภาพลักษณ์ของอินโดเท่านั้นมันยังทำโควต้าเอเชียต้องลำบากครับคุณผู้ชมเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวผมมาขยายให้ฟังพร้อมกับประเด็นวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดสื่อเวียดนามออกมายกย่องนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทย1คนที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่พร้อมข่าวตู้เย็นใครอยากรู้ติดตามได้เลยครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์คอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมในที่สุดครับฝีไม้ลายมือของนักวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราตอนนี้ก็ได้รับการยอมรับในเกาหลีแบบ 100% ไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากการแข่งขันนะครับวีลีกเกาหลีใต้ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ตอนนี้แข่งกันไปทีมละ 9 ถึง 10 นัดไปแล้วเนี่ยณสถานการณ์ปัจจุบันตัวแทนสาวไทยของเราอย่างน้องสองวิภาวีสีทองถือว่าเล่นกับฮุนไดนะครับอันดับดีที่สุดตอนนี้อยู่อันดับ 3 ของตารางนะจ่าฝูงเป็น Pink Spider แล้วก็มีคาวเทคนะรวมไปถึงนะครับพรพันธ์ก็อยู่อันดับ 5 นะครับกับสโมสร IBK Altos และก็ตัวของโมเมธนัชชาสุขสดกับไฮพาร์ทก็ทำได้ดีมากๆเลย แต่รายงานวันนี้ต้องยอมรับว่าไม่มีการแข่งขันก็จริงแต่มันมีภาพรวมออกมาและเป็นภาพรวมที่น่ารักและน่าสนใจก็คือเรื่องราวของธนัชชาสุขสดครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่เธอเนี่ยจะเป็นนักกีฬาไทยคนสุดท้ายที่สามารถคว้า MVP ในการแข่งขันบนลีกเกาหลีใต้ได้สำเร็จแล้วเนี่ยวันนี้เธอยังได้ถูกปักธงเป็นขวัญใจคนใหม่ของชาวเกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อยนะ คือยอมรับแบบนี้ก่อนนะครับตัวของโมเมเนี่ยถามว่า ทำไมเธอถึงโดดเด่น กว่า2คนของไทยเราทั้งน้องสองวิภาวีสีทองหรือพรพันธ์จริงๆพรพันธ์ดังมากนะ แต่สิ่งหนึ่งที่โมเมมีจุดเด่นก็คือ character ของเธอ และที่สำคัญเธอพูดภาษาอังกฤษคล่องมากใครสังเกตตั้งแต่วินาทีแรกที่โมเมไปเล่นที่เกาหลีเนี่ยเธอ speak อังกฤษได้ดีมากๆเลยทีเดียว แล้วพอเธอเองเนี่ย สามารถสื่อสารได้ดีนะครับผลงานก็ทำได้ดี passion สื่อสารออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากโค้ชของไฮพาร์ทมาโดยตลอดเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวของธนัชชาเนี่ย สามารถนะครับดึงพื้นที่จากสื่อของเกาหลีใต้ได้เยอะมากนะ ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของธนัชชาณเวลานี้เลยนะครับรายงานบอกว่าธนัชชาเนี่ยเป็นนักกีฬาโควต้าเอเชียที่ดังแรงแซงเมกาวตีไปเป็นที่เรียบร้อยครับเหลือจะเชื่อเมกาวตีเนี่ยเลกแรกนี่เป็นนักกีฬา MVP เก่งมากกระแสดีมากแต่ทำไมกลายเป็นธนัชชาที่แซงได้สำเร็จครับ รายงานบอกว่าตัวของธนัชชาเองนี่แหละที่ทำให้ตัวเธอกลายเป็นที่โด่งดัง บทสัมภาษณ์หนึ่งที่กลายเป็นที่พูดถึงในเกาหลีใต้ก็คือบทสัมภาษณ์ที่เธอออกมายกย่องนักกีฬาฟุตบอลซูเปอร์สตาร์ระดับโลกชาวเกาหลีใต้อย่างซอนฮึงมิน ที่ธนัชชาบอกว่าเธอน่ะชอบซอนฮึงมินมากที่เขาน่ะเป็นมืออาชีพนะครับเขาไปหาความท้าทายในลีกของยุโรปนะซึ่งฉันเนี่ยชอบนักเตะสไตล์นี้เป็นอย่างมากมันเป็นอะไรที่ฉันต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวแค่บทสัมภาษณ์ตัวนี้แหละครับมันกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยชาวเกาหลีกลับรู้จักธนัชชาแบบสุดๆเลยนะเหมือนที่ผู้บรรยายบอกธนัชชาสดๆนะสุดๆเลยอะไรเงี้ยแต่ต้องยอมรับอยู่หนึ่งข้อครับว่านอกเหนือจากบทสัมภาษณ์ที่ดีฟอร์มการเล่นที่ได้นะครับแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้อย่างฉะฉานแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับก็คือความทุ่มเทของเธอครับที่ได้รับการยอมรับเป็นอย่างสูงมากๆถือว่าเป็นนักกีฬาไทยที่มี character นะครับสู้จริงๆนะ คือรายงานจากโค้ชของไฮพาร์ก็ยืนยันว่าตัวธนัชชาเนี่ยพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกอุปสรรคข้างหน้าสอนอะไรรับหมดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโค้ชของไฮพาร์เนี่ยเคยบอกว่าเขานี่แหละจะเป็นคนยกระดับและพัฒนาตัวธนัชชาให้เก่งขึ้นแล้ววันนี้เธอสามารถทำได้ดีจริงๆ ที่สำคัญนะครับการปรับตัวของเธอยังก้าวไกลไปอีกเมื่อสื่อเกาหลีเปิดเผยนะครับว่า ตัวธนัชชาบอกว่าชอบเกาหลีมากนะครับชอบสตูแล้วก็ชอบกินอาหารเกือบทุกประเภทนะครับอย่างไรก็ตาม สภาพอากาศยังคงต้องปรับตัวยากแต่ธนัชชาก็พร้อมที่จะสู้และพร้อมที่จะเล่นที่เกาหลีให้ได้ออกมาดีที่สุดโอ้โหนี่คือภาพหนึ่งที่ผมยอมรับไม่แปลกนะที่วันนี้เธอกลายเป็นนักกีฬาโควต้าเอเชียที่มีข่าวเยอะที่สุดในหน้าหนังสือพิมพ์ของเกาหลีใต้รวมไปถึงเว็บไซต์ของเกาหลีใต้นะครับนะเรตติ้งของเธอเนี่ยดังแรงแซงเมกาวตีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็แสดงความยินดีกับน้องด้วยตอนนี้ถือว่าดังแบบสุดๆเลยทีเดียวเนาะก็เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะไม่ใช่แค่เฉพาะธนัชชานะนักกีฬาไทยของเราทุกคนเป็นที่พูดถึงในเกาหลีและเป็นที่ได้รับการยอมรับในเกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ประเด็นหนึ่งที่ผมต้องเข้าประเด็นที่2ก็คือเรื่องราวของความฉาวจากตัวแทนอาเซียนหนึ่งชาติที่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นที่เรียกได้ว่าสร้างความแบบโอ้โห ปวดร้าวกระทบโควต้าเอเชียอย่างแท้จริงเลยนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยเกาหลีใต้ได้มีการรายงานภาพนะครับสัญลักษณ์ต่างๆในการชมและเชียร์ วอลเลย์บอลลีกหญิงของเกาหลีใต้เนี่ยแน่นอนเรารู้เราทราบอยู่แล้วนะครับว่าโคโวเนี่ยตั้งกติกานี้มาหลังจากเหตุการณ์ที่มีกองเชียร์ของอินโดนีเซียเนี่ยเข้าไปเชียร์เมกาวาตีในสนามแล้วสร้างพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไปกระทบความเป็นส่วนตัวของชาวเกาหลีใต้ที่ก็เข้าไปดูวอลเลย์บอลเหมือนกันแถมยังมีการนำธงของเกาหลีใต้ไปเล่นใส่สีตีข่าวต่างๆนานาจนกระทั่งเขาออกกติกามาเยอะเลยผมเล่าไปแล้วแต่วันนี้เนี่ยเกาหลีไม่ได้โฟกัสอยู่แค่อินโดนีเซียนะครับเกาหลีนี่โฟกัสทุกชาติเลยที่เจ็บปวดเนี่ยผมเห็นภาพก็คือคู่มือของเกาหลีใต้เนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขียนว่าหากตรวจพบ ว่ามีการทำผิดก็จะมีการคว่ำบาตรยึดแล้วก็ออก จากสนามจากเจ้าหน้าที่แล้วก็ขอความร่วมมือผู้ชมทุกท่านเพื่อเป็นการดูวอลเลย์บอลอย่างสนุกสนานสำหรับทุกคนนะคะอะไรอย่างเงี้ย ข้อความนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับภาษาที่เขาใช้เนี่ยใช้ครบเลยทั้งมองโกเลียอาหรับไต้หวันจีนญี่ปุ่นอินโดนีเซียเซอร์เบียแล้วก็สเปนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อื้อฉาวแบบนี้เกิดขึ้นอีกอินโดนี่ถือว่าสร้างปัญหาเรื่องนี้นะครับจุดเริ่มต้นเรื่องนี้แล้วก็ยังสร้างปัญหากระทบล่าสุดกับการรับชมถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube ด้วยนะครับเพราะว่ารายงานล่าสุดที่ออกมาเนี่ยช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าบูซิมที่มักจะไปดึงภาพสัญญาณการแข่งขันของลีกเกาหลีใต้มาให้คนไทยได้รับชมเนี่ยตอนนี้ปลิวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับรายงานบอกว่าเนื่องจาก ถูกบรรดานะครับผู้ชมจากอินโดนีเซียไล่กด report นะครับเพื่อที่จะลบช่องบูซิมออกและให้คนเนี่ยหันไปติดตามช่องของอินโดแทนนี่เป็นเรื่องที่อื้อฉาวหนักมากๆครับแล้วผมคิดว่ามันก็อาจจะส่งผลกับอนาคตของผู้เล่นอินโดนีเซียอย่างเมกาวาตีเช่นกันถ้าเรื่องนี้มันค่อยๆลุกลามหนักขึ้นเรื่อยๆผมเองผมก็ไม่ค่อยปลื้มแบบนี้เท่าไหร่เนาะคือจริงๆช่องบูซิมเนี่ยถามว่าทำถูกมันก็ไม่ถูกหรอกนะครับก็ผิดกฎผิดหลักกันแหละแต่ว่า มันก็ไม่ควรที่จะไปทำถึงขนาดนั้นนะครับแต่เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่โอ้โหอื้อฉาวไปกันใหญ่เลยทีเดียวเนาะก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรก็ต้องมาติดตามแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชม ยังคงอยู่เรื่องของวอลเลย์บอลหญิงนะครับไปกันที่อีกหนึ่งชาติของอาเซียนหน่อยนั่นก็คือเวียดนามครับขอพูดถึงประเด็นนี้สักหน่อยหนึ่งเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเวียดนามออกมายกย่องนักกีฬาไทยหนึ่งคนที่ก็เพิ่งคว้าแชมป์ลีกของเวียดนามนะครับชื่อของเธอก็คือดารินปิ่นสุวรรณครับคุณผู้ชมเธอเนี่ยคว้าแชมป์กับสโมสรนินบินในฐานะผู้เล่นต่างชาตินะ แล้วเรียกว่าทำผลงานได้น่าประทับใจเนาะนินบินเรารู้เราทราบอยู่แล้วนะครับว่ามีนักกีฬานะครับอย่างตู้เย็นอยู่กับทีมด้วยนะครับบิกเตียงเนาะ ซึ่งที่สิ่งที่ทำให้นินบินและก็ชาวเวียดนามตื่นเต้นก็คือดารินเนี่ยกลายเป็นนักกีฬาไทยคนที่2นะครับที่สามารถคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงระดับประเทศของเวียดนามได้สำเร็จครับคุณผู้ชมแล้วเชื่อหรือไม่ครับว่าคนแรกที่ทำได้เนี่ยต้องย้อนกลับไป10 กว่าปีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมใครจำกันได้ครับชื่อเสียงเรียงนามของเธอก็คือสิรินทราศรีสุมาครับเจ้าของฉายาหมูบินนะ นั่นคือคนแรกครับที่ไปคว้าแชมป์วอลเลย์บอลลีกหญิงของเวียดนามได้สำเร็จอาจจะมีแชมป์บ้างวอลเลย์บอลถ้วยของเวียดนามแต่นี่แชมป์ลีกเนี่ยเท่ากับว่าดารินเป็นคนที่2นะครับที่ได้รางวัลแชมป์ในครั้งนี้นะก็โอเคข่าวเวียดนามเชิดชูน่าดูเลยทีเดียวแต่ที่ยังคงกลายเป็นประเด็นค้างคาใจสำหรับชาวเน็ตของเวียดนาม ก็คงหนีไม่พ้น เคสของบิกเตียงหรือตู้เย็นนะครับกับกรณีที่สโมสรนิงบิงเนี่ยได้สิทธิ์ไปแข่งขันสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2024 ตัวของตู้เย็นมีปัญหาอยู่แล้วนะครับกับเกมระดับนานาชาติเพราะก่อนหน้านี้เธอเพิ่งจะประกาศถอนตัวออกไปครับคุณผู้ชมสำหรับการแข่งขันทีมชาติเพราะเธอบอกว่าตอนนี้เธอมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจ แต่ว่าพอได้สิทธิ์ในครั้งนี้มันก็กลายเป็นว่าณปัจจุบันเนี่ย แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก็เกิดตั้งคำถามว่าบิกเตียนจะไหวไหมเพราะว่าแข่งในประเทศไม่เท่าไหร่แข่งนอกประเทศนี่สิต้องโดนกดดันแน่นอนนะครับคอมเมนต์หนักมากเลยว่ากลัวตู้เย็นจะบาดเจ็บกลัวตู้เย็นจะไม่ยอมไปแข่งขันต่างประเทศกลัวตู้เย็นจะขอถอนตัวกลัวตู้เย็นจะเททีมนินบินในการแข่งขันระดับนานาชาติซึ่งถือว่าเป็นเรื่องของอนาคตที่น่าจับตามองมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คืออัปเดตวอลเลย์บอลหญิงนะครับที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ